เขาไปเพราะอะไร เรื่องเงิน เรื่องความท้าทาย หรือว่า Beyond Kickboxing ตีข่าวแต่ละทีก็เหมือนอยากจะช่วยให้ชิงกิสออกจากวันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ตอนแรกว่าจะไม่แตะเรื่องนี้มาพูดแล้วแต่ยังไงก็ต้องพูดครับกับชาว Boxing Fandom ครับ Boxing Fandom ช่อง YouTube ของคนที่รักมวยชอบมวย ร่วมพูดคุยกันครับ กติกา Kickboxing กติกาการชกต่อยทุกสิ่ง ทุกอย่างในโลกใบนี้ที่เป็นการต่อสู้และเป็นกีฬา เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ตามภาษาของคนที่บ้ามวย คือถามว่าต้องวิเคราะห์อะไรไหมนะครับว่าทำไมเขาถึงอยากออก ก็ตามหัวข้อคลิปตามชื่อคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงเสียงประสานของเหตุการณ์ก่อน ก่อนอื่นก็ไปรู้จักชิงกิสก่อนนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ชิงกิสเนี่ยเก่งมาจากไหน ชิงกิสแรกๆก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแหละครับ ก็เป็นมวยที่รูปร่างดีครับ สูงประมาณสักร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยเขาก็รูปร่างดีแล้วก็ต่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชนะชนะชนะ ก็มาเคยแพ้สิทธิชัยเหมือนกันนะครับ สิทธิชัยสิทธิสองพี่น้องสมัยที่เขายังไม่ได้เก่งมาก แต่หลังจากที่เขาผ่านสิทธิชัยเจอนักมวยไทยอย่างพวกซูเปอร์บอลหรือว่ามีช่วงหนึ่งที่เคยเจอกับไซโยกด้วยนะครับไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงเขาก็ชนะไซโยกมาได้อ่าหลังจากนั้นก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าแพ้ใครยังไงก็ส่วนมากจะไปแพ้ในกติกามวยไทยซะมากกว่านะครับแต่พอเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเข้าแล้วเขาก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง น่าจะตั้งแต่ตอนที่ได้แชมป์ เค วัน นะครับบัวขาวแชมป์ เค วัน ถูกไหมนะครับคนนี้ก็เหมือนกันครับอยู่ในระดับเดียวกันกับบัวขาวเลยก็ว่าได้ครับแต่ทำไมค่าตัวเขาดูเหมือนจะน้อยกว่าบัวขาวซะงั้นปัจจุบันเนี่ยบัวขาวเรียกค่าตัวได้ไฟต์ละ สิบห้าถึงสามสิบ ล้านแล้วนะครับ ในขณะที่ชิงกิสน่าจะอยู่ประมาณสักหลักสิบอะประมาณสักหลักสิบล้านได้ในมุมผมคิดว่าประมาณนี้แต่เขายังไม่เคยเปิดเผยนะครับหลักสิบแต่ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบแน่นอนนะครับเพราะว่าวันเคยเปิดเผยเอาไว้ว่านักชกที่ค่าตัวมากที่สุดในวันตอนนี้ก็คือดิมิเทรียสจอห์นสันซึ่งนานๆต่อยทีอยู่แล้วเพราะว่าจีดิมิเทรียสเขาค่าตัวหลักนี้มาตั้งแต่ก่อนอยู่แล้วนะครับเขาเคยค่าตัวระดับนี้มาตั้งแต่ ยู เอฟ ซี แล้วบางไฟเขาได้มากกว่านี้ซะอีกแต่พอมาต่อยวันในช่วงที่ใช้คำว่าแก่แล้วนะครับช่วงเหมือนจะ retire แล้วก็ยังได้ค่าตัวหลักนี้อยู่ก็คือสามสิบห้าล้าน สามสิบสี่ล้านในขณะที่ชิงกีสเนี่ยที่บอกว่าตัวเองอยู่ในระดับที่ชื่อเสียงความดังพอๆกับบัวขาวแต่ทำไมค่าตัวมันน้อยกว่าบัวขาวซะเหลือเกินตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นก็ได้นะครับแต่ถามว่าเฮ้ยแต่ชิงกีสมันรวยอยู่แล้วนะต่อยมวยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ต้องการเงินหรือเปล่าอืมก็ใช่ครับชิงกีสรวยอยู่แล้วครับแต่ว่าบางทีเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของความน่าเชื่อถือเนาะแบบคนนึงอย่างเอาเทียบกับบัวขาวนี่แหละชิงกิสกับบัวขาวอ่ะบัวขาวเรียกค่าตัวได้เท่านี้แต่ชิงกิสเองก็เรียกค่าตัวได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าถ้าน้อยกว่าบัวขาวเขาคงไม่อยากชกหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ในมุมมองผมนะเพราะว่าบัวขาวก็เป็นแชมป์ดังของ เค วัน ในขณะที่ชิงกิสก็เป็นแชมป์ดังของ เค วัน เหมือนกันและในข่าวที่ปล่อยออกมาล่าสุดเลยคืออ่าเป็นทางมารัตนะครับที่ออกมาพูดให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงชิงกิสนะว่าชิงกิสเนี่ยเขาจะสละเข็มขัดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเบอร์สองอย่างซูเปอร์บอลหรือว่าเขาเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ที่จะไปสู้เพื่อแย่งเข็มขัดเส้นนี้ของเขาอ่าอันนี้ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาและมีทิ้งท้ายช่วงท้ายๆเอาไว้บอกว่าเส้นหมายจุดหมายปลายทางของเขาที่อยากจะไปต่อก็คือประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเขาอาจจะจะกลับไป ที่ญี่ปุ่นครับไปชกรายการ เค วัน อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ย เค วัน ก็เพิ่งมาจัดนะที่ว่าบัวขาวไปแพ้มานะครับที่บัวขาวแพ้ล่าสุดเลยที่เขาไปชก เค วัน รายการพิเศษนะครับหรือว่า เค วัน เขาอาจจะจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าของกติกาคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกก็ได้อยากจะกลับมาเป็นองค์กรคิกบ็อกซิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตอนนี้องค์กรที่บอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็คงเป็น ONE แล้วหลายคนจะบอกว่ามันจะมีอีกอันนึงนะที่เพชรพนมรุ้งอยู่อะแต่ว่าถ้าเทียบจากนักชกที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกยังอยู่ในสังกัด ONE นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากนักชกที่เก่งที่สุดในโลกไปอยู่สังกัดไหนสังกัดนั้นก็น่าจะเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีแน่นอน อืมแต่ว่าข้อเสียเลยคือก่อนหน้านี้ชิงกีตออกมาเปิดเผยด้วยตัวเอง บอกว่าอยากจะฉีกสัญญากับ ONE นะครับเคยตีข่าวแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้งและ ONE เองก็โต้ด้วยการที่บอกว่าไม่มีอะไร เราเคยเสนอ offer ไปให้เขาหลายทีแล้วแต่เขาไม่เอาสักทีนะครับเสนอคู่ชกไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าข่าววงในก็บอกออกมาอยู่ว่าที่เสนอไปอ่ะก็อาจจะให้เขาไปต่อยกติกามวยไทยบ้าง ให้เขาไปต่อยกับคนที่เขาเคยชนะมาแล้วบ้างซึ่งเขาไม่อยากจะสู้ด้วยแล้วเขามองว่าเขาเหนือกว่าไปแล้วอะไรอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นจะให้เขาต่อยกับซุปเปอร์มอนอีกหรือให้เขาต่อยกับมารัตอีกอย่างเงี้ย เขาคิดว่าไม่เอาอ่ะเฮ้ยคนอื่นๆที่บอกว่าเก่งๆทำไมไม่ลองมาให้สู้เขาดูเขาเคยเปรยๆแบบนี้เหมือนกันว่าแล้วทำไมไม่ให้เขาสู้กับตะวันฉายล่ะเอาตะวันฉายมาต่อยคิกบ็อกซิ่งไหมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามองในมุมเขาก็ใช่แหละเขาอยากจะสู้กับนักมวยไทยที่เก่งที่สุดนะครับที่เป็นแชมป์อยู่ซึ่งก็คือตะวันฉายที่ถือแชมป์ของ ONE อยู่นะแล้วก็เอาแชมป์มาสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งถ้ามองอย่างนี้มันก็เป็นการเอาเปรียบตะวันฉายหรือเปล่าทำไมชิงกีตไม่คิดแบบนี้บ้างนะครับว่าตะวันฉายต่อยคิกบ็อกซิ่งไม่ได้เก่งต้องยอมรับว่าต่อยคิกบ็อกซิ่งไม่ได้เก่งอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเออจะให้ไปสู้กับคุณเลยที่ค่าตัวแบบเป็นระดับแชมป์ เค วัน ค่าตัวหลักสิบล้านตะวันฉายค่าตัวห้าล้านเจ็ดล้านอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงกันหรือเปล่าหรือว่าเขาอยากจะเจอคู่ต่อสู้ที่มีความท้าทายอยากจะเจอคู่ต่อสู้ใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็คิดเป็นประเด็นได้เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ท่าทีของวันเงียบ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับก็น่าจะรอจนถึงหมดสัญญาแหละเพราะฉะนั้นแล้วชิงกิสก็เตรียมโดนดองได้เลยในมุมมองผมนะเพราะว่าเขาประกาศเหมือนว่าจะดองมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คืออารมณ์แบบชิงกิสเนี่ยวันไม่ได้อยู่นิ่งเฉยวันส่งข้อเสนอไปให้หลายทีแล้วว่าต่อยกับคนนี้ไหมต่อยกับคนนี้ไหม ซึ่งชิงกิสไม่เอาเลยค่าตัวคือวันจะเป็นค่าตัวแบบนี้นะครับถ้าต่อยกับคนไม่เก่งค่าตัวก็จะได้ไม่เยอะถ้าต่อยกับคนเก่งก็จะได้ค่าตัวเยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่บอกเรื่องเงินก็คงตัดออกไปอาจจะต้องใช้คำว่าไปหาความท้าทายใหม่ก็ได้ตรงนี้ก็ยังจะมีผลอยู่อยากจะไม่ได้เข็มขัดเส้นอื่นอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะ ไม่ดีลกันในเรื่องของสัญญงสัญญาอะไรเสียมากกว่าแต่ถ้าไล่เรียงเสียงประสานแล้วจากที่ผมคิดเอาเองเออเองเนี่ยผมมองว่า น่าจะน่าจะงอนกันแล้วแหละครับ น่าจะไม่อยากสู้กันแล้ว แล้วก็อย่างซุปเปอร์บอนเองก็ดี ใครเองก็ดีที่อยู่ในรุ่นพิกัดเดียวกันเนี่ย เขาคิดว่าเขาเหนือกว่าไปหมดแล้ว ซึ่งถามว่าเหนือกว่าจริงไหม ถ้าตามเชิงอะไรแล้วก็ก็ใช่ครับเขาเหนือกว่าจริงครับ แล้วก็สำคัญที่เขาเหนือกว่านักมวยทุกคนใน ranking ของเขา เพราะว่าเขาเหนือกว่าในเรื่องของร่างกาย เขาร่างกายฟิตเปรี๊ยะจริงๆในการมาเจอกับใครแต่ละไฟต์อย่างที่เจอกับมารัตในไฟต์ล่าสุด เขาก็เหนือกว่าจริงๆครับ โอเคครับ แฟนมวยคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องราวของชิงกิสอาราซอฟที่อยากจะออกกับ วันนะไม่อยากจะอยู่ วันแล้ว ตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะก็น่าจะชกได้อีกยาวๆเหมือนกันสัก สี่ห้า ปีได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากเขาออกจากวันได้ เขาก็จะไปสามารถหาเข็มขัดเส้นอื่นได้อีกอ่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้แบบอาจจะเบื่อเส้นนี้แล้วอ่ะไม่อยากจะคาดเข็มขัดของวันแล้ว ในขณะที่ฝั่งของวันถ้าเขาออกมันจะเป็นไงก็อาจจะสนุกขึ้นก็ได้นะครับ ฝั่งของวันเนี่ยตอนนี้เขาเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทแล้วก็เป็นแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์คิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทด้วยซูเปอร์บอนเนี่ยเป็นแชมป์เหมือนกันแต่เป็นแชมป์อ่า เขาเรียกอะไรเป็นแชมป์เฟเธอร์เวทเฉพาะกาลอืมวันก็เตรียมการเอาไว้แล้วแหละ หากเขาจะเอาไม่อยู่เอาไม่ไหวจริงๆ ก็คงให้แชมป์เฉพาะกาล ขึ้นมาเป็นแชมป์แทน แต่ว่าวันไม่ขยับครับ ผมว่าโดนดองแน่ชิงกิส น่าจะไม่รอด นะครับ ก็ถือว่าร่วมพูดคุยกันครับในช่องของเราเป็นเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยนะครับ ชิงกิสอาราซอฟงอนแล้วไม่อยากจะอยู่กับวันแล้วจะไปให้ได้นะครับขอมาครั้งนี้เป็นตีเข่าใหญ่เป็นครั้งที่สองเลยก็ว่าได้จากครั้งแรกที่ประโคมมา บอกว่าอยากจะไปหาความท้าทายใหม่อยากจะออกจากวัน แต่วันก็ออกมาโต้รอบนั้นบอกว่าผมยื่นข้อเสนอไปหลายทีแล้วคุณไม่เอาเอง คุณอาจจะโดนดอง อืม แต่พอครั้งนี้มา ก็เนี่ยฮะไล่ๆดูครับในพิกัดน้ำหนักรุ่นเดียวกัน รุ่นใหญ่ๆครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทจะมีชิงกิสอาราซอฟแล้วก็แชมป์โลกเฉพาะกาลคือซูเปอร์บอนครับหรือว่าเขาเตรียมตัวจะให้มารัตชิงกับซูเปอร์บอนก็ไม่รู้นะแต่ว่าได้ชิงกันแน่ๆแล้วครับระหว่างมารัตกับซูเปอร์บอนหากชิงกิสจะไปจริงๆเพราะว่าคนที่อยู่ใน ranking อย่างตะวันฉายอย่างเงี้ย ถ้าเสนอ offer เป็นตะวันฉายให้ชิงกิสสู้ด้วยชิงกิสอาจจะเอาก็ได้นะ เชียร์หน่อยครับนะครับส่วนตัวก็ยังมองว่าตะวันฉายเบียดเบียดเนี่ยยังสู้ชิงกิสไม่ได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกติกามวยไทยแล้วก็มีศอกมีคุกวงในเบรโตเซียนเองก็ไปเป็นโปรโมเตอร์เองซะแล้วนะครับรุ่นนี้เริ่มจะระส่ำระสาย แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งอ่ะอีกรุ่นหนึ่งนี่ทีเด็ดเลยนะครับรุ่นที่ต่ำลงมารุ่นหนึ่งก็คือมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมีทั้งนาบิลนะครับมีทั้งเคียมรันต่างๆนานา รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่น่าดูมากยิ่งขึ้นครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้นเอามาพูดคุยกับแฟนหมัดมวยทางช่อง YouTube Boxing Fandom ครับมีความคิดเห็นอย่างไรเขาไปเพราะอะไร เรื่องเงินเรื่องความท้าทาย หรือว่า เขาเรียกอะไร ความรู้สึกส่วนตัว เหมือนกับที่เสี่ยโบ๊ทเคยบอกว่าเอ่อมีความในใจ มีความรู้สึกส่วนตัวทำงานต่อกับวันไม่ได้ อ่า อันนี้ก็เคยมีเหมือนกันหนึ่งความรู้สึกส่วนตัว สอง เรื่องค่าตัวที่ทำแล้วทำให้ดูว่ามันไม่สมน้ำสมเนื้อกับเขา หรือว่าอีกอันนึงก็คือเรื่องของคู่ชกที่หมดความท้าทายไปแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปถ้าชอบมวยเหมือนกันอย่าลืมกดติดตาม และมาร่วมพูดคุยกันนะครับ Boxing Fandom พอกันไหมคลิปหน้าครับ